ปิดตาหลวงปู่ชู วัดนาคปรก พระชุดนี้แตกกรุบออกมาปี 2516 หลวงปู่ชูท่านสร้างบรรจุกรุไว้ราวปี 2460 ถึง 2470 มีหลายพิมพ์ ส่วนมากที่พบเจอเป็นพิมพ์หลวงพ่อโต มีจำนวนมาก หลวงปู่ชูเป็นพระอาจารย์รูปเดียวที่พระภาวนาโกศลเถระ หรือหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง กล่าวยกย่องว่าเก่งทางไสยศาสตร์ และวิชาแพทย์แผนโบราณ ว่ากันว่าถ้ามีคนตลาดพลูไปขอของดีจากหลวงปู่เอี่ยม ท่านจะบอกให้มาเอาจากหลวงปู่ชู ในทางกลับกัน ถ้ามีคนบางขุนเทียนมาขอของดีจากหลวงปู่ชู ท่านจะแนะนำให้ไปขอจากหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่ทั้งสองนี้ต่างก็ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ต่างก็รู้วาระจิตกันดี และมักจะไปมาหาสู่กันเสมอ
พระเม็ดน้อยหนาหลังยันอุ อยุธยา เป็นพระครุที่สร้างในสมัยอยุธยายุคกลางถึงปลาย ส่วนใหญ่เนื้อพระจะเป็นผงใบลาน สีน้ำตาลแก่จนถึงดำสนิท ด้านหลังมียันตัวอุ กดลึกลงไปในเนื้อพระ เป็นพระขนาดเล็ก แต่เรื่องพุทธคุณไม่เล็กแน่นอน เป็นพระในตำนานที่มีการเล่าขานกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ ถึงพุทธคุณที่ครบเครื่องทุกอย่าง ทั้งแคล้วคลาด คงกระพันกันเขี้ยวงา และเมตตามหานิยม
เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรที่หลวงพ่อทวีสร้างปี 2498 ในพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล ยังนิมนต์พระเกจิอาจารย์ร่วมยุคสมัยของหลวงพ่อทวีมาร่วมปลุกเสกด้วย อย่างเช่น พระทีฆตศรีมุนีวงศ์วัดท่าหลวงพิจิตรผู้สร้างเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรพิมพ์สามเหลี่ยมหน้าจั่ว และตะกรุดกระดูกแร้งอันโด่งดัง หลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้าง พิจิตรศิษย์หลวงพ่อพิวัดขมัง ผู้สร้างตะกรุดคู่ชีวิตอันลือลัง หลวงพ่อแวววัดทองคูอดีตเคยเป็นทหารของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และเป็นศิษย์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่พิจิตรผู้สร้างแหวนตะกร้อตะกรุดเคล็ดลีกอันโด่งดัง หลวงพ่อเลวัดประถมพิจิตรหลวงพ่ออุ่นวัดเขื่อนพิจิตรหลวงพ่อทองดีวัดนครชุมเป็นต้น
หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่วัดโพท่าเตียนวัดประเชตุพนปี 2502 สร้างพิมพ์ใกล้เคียงกันกับพิมพ์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพุทธศักราช 2497 อายุการสร้างใกล้เคียงกับปีพุทธศักราช 2497 มากที่สุด มวลสารที่ใช้ในการจัดสร้างว่านรุ่น108แบบเดียวกันกับที่ใช้สร้างพระหลวงปู่ทวดรุ่น 2497 ที่วัดช้างให้ปัตตานีดินกากยายักษ์ผสมด้วยใบลานที่ใช้จารึกตำราพิชัยสงครามเนื้อเก่าบางส่วนของพระหลวงปู่ทวดรุ่น 2497 ที่ได้จากอาจารย์ทิมวัดช้างให้จากปัตตานีมาถวายให้ ในการจัดสร้างนิมนต์สมเด็จพระวรรณรัตน์ปุ่นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พระอาจารย์สงัดวัดโพท่านเตียนท่านได้สร้างพระหลวงปู่ทวดวัดโพในปลายปี 2502 ออกให้เช่าบูชาและร่วมทำบุญในต้นปี 2503 จำนวน 84,000 องค์ มวลสารที่ใช้ในการจัดสร้างว่านรุ่น108แบบเดียวกันกับที่ใช้สร้างพระหลวงปู่ทวดรุ่น 2497 ที่วัดช้างให้ปัตตานี ดินกากยายักษ์ผสมด้วยใบลานที่ใช้จารึกตำราพิชัยสงครามเนื้อเก่าบางส่วนของพระหลวงปู่ทวดรุ่น 2497 ที่ได้จากอาจารย์ทิมวัดช้างให้จากปัตตานีมาถวายให้ด้วยในการจัดสร้าง นิมนต์สมเด็จพระวรรณรัตน์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พระอาจารย์ทิมธรรมทรูปจากวัดช้างให้ปัตตานีมาร่วมในพิธีปลุกเสก ร่วมกับคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นรวม108รูปเช่น หลวงพ่อสอนวัดเสงสางหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงพ่อสุดวัดกันหลุมหลวงพ่อทบวัดชนแดนหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์หลวงพ่อคงวัดสารพรสหลวงพ่ออั๋นวัดพระญาติหลวงพ่อทองอยู่วัดมอยหนองพระองค์หลวงพ่อดูวัดสแกหลวงพ่อศรีวัดสแกหลวงพ่อแก้ววัดท่องลม หลวงพ่อแทนวัดธรรมเสนหลวงปู่เทียมวัดกระสตระทิราชหลวงปู่โตวัดประดุชิมพลี หลวงพ่อกี่วัดหูช้างหลวงปู่นาถวัดระฆัง หลวงพ่อเสงวัดกัลยาณมิตรหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่หลวงพ่อทิวัดป่าเลยไหลหลวงพ่อนองรับกลาดพิโรหลวงพ่อสุดวัดกาหลง
พระผงน้ำมันผสมว่าน พิมพ์รูปเหมือนหลังยันตรี หลวงปู่เฒ่าวัดม่วงบางแค ปี 2506 ปลุกเสกพร้อมพระหลวงปู่ทวดวัดม่วง หลวงปู่ทิมวัดช่างให้ ประธานพิธีปลุกเสก ตามประวัติเล่าว่า หลวงปู่เฒ่าท่านจำพรรษาที่วัดนางชีตลาดพลูมาก่อนย้ายมาจำพรรษาที่วัดม่วงภาษีเจริญ พระเครื่องหลวงปู่เฒ่าจะเรียนพุทธคุณไปทางด้านเมตตา มหานิยมและแคล้วคลาดเป็นหลัก พระที่สร้างของวัดม่วงล้วนมีประสบการณ์ทางนั้น หลวงปู่สร้างแล้วปลุกเสกไม่เป็นอย่างดี พระเก่าๆสร้างเพื่อแจกให้แก่ลูกศิษย์เอาไว้บูชา
พระปิดตา พระครูกาชาติ วัดดอนศาลา จังหวัดพัทลุง พระอาจารย์เรื่องวิทยาคมฉลัง ศิษย์เอกพ่อท่านเอียดวัดดอนศาลา และยังเป็นศิษย์หัวแก้วหัวแหวนของประมาจารย์ทองเข้า แห่งวัดเขาอออันเกรียงไกรในดินแดนทักษิณ พระครูกาชาติจึงมีความสามารถในพระเวทวิทยาคมตำรับเขาอ้อทุกแขนง ทั้งด้านพิธีแช่ว่านยา พิธีกินน้ำมันงา พิธีกินข้าวเหนียวดำ และพิธีกินว่านเป็นต้น ซึ่งเป็นวิชาที่ขึ้นชื่อลือชามาแต่ครั้งโบราณ ในวันที่สร้างพระปิดตามหาอุด พระครูกาชาติวัดดอนศาลา มีสิริอายุครบ 75 ปี อุปสมบทที่วัดดอนศาลามาตั้งแต่อายุ 21 ปี โดยไม่เคยลาสิกขาเลย จึงดำริการก่อตั้งมูลนิธิวัดดอนศาลา และได้สร้างปิดตามหาอุด และพระปิดตามหาลาภ ขึ้นเจริญรอยตามพ่อท่านเอียด ที่เคยสร้างพระปิดตาอันลือลั่นมาแล้วในสมัยสงครามอินโดจีน พิธีการสร้างพระครูกาชาดวัดดอนศาลา เริ่มอธิษฐานจิตปลุกเสกพระปิดตามหาอุด และเหรียญนั่งผ่านแบบเดี่ยว ตั้งแต่วันมหามงคล วันวิสาขบูชาที่ 24 พฤษภาคม 2537 จนถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2537 รวมเป็นเวลาปลุกเสกเดี่ยว นานถึง 45 วัน พระคณาจารย์เรืองวิทยาคมสายเห่าออันเกรียงไกรผนึกพลังร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างเข้มขลังถึง 12 รูป ได้แก่ 1. พระราชปริยัติมุนีเจ้าคณะจังหวัดพัทลุง วัดคูหสวรรค์ 2. หลวงพ่อกลั่น วัดเขาอ้อ 3. หลวงพ่อสีเงิน วัดดอนศาลา 4. หลวงพ่อคล้อย วัดภูเขาทอง 5. หลวงพ่อแร วัดประดูเรียง 6. หลวงพ่อพรหม วัดบ้านสวน 7. หลวงพ่อชวน วัดโคกอินเรียน 8. หลวงพ่อชวก วัดคอนปันตาราม 9. หลวงพ่อบุญให้ วัดสุนทราวาส
และยังมีพระคณาจารย์ผู้มีพระราชทินานาม พระครูศรีกา หมายถึง ท้าวจตุมหาราชผู้รักษาโรคทั้งสี่องค์ ทรงแปลงกายเป็นกาสี่ตัว เฝ้าดูแลรักษาพระบรมธาตุเจดีย์ทั้งสี่ทิศ คือ 10. พระครูกาเดิม วัดตะเคียนบางแก้ว 11. พระครูกระรามวัดชัยคลอง 12. พระครูกาแก้ววัดอินทราวาน ร่วมกับพระครูกาชาติวัดดอนศาลานางปรกตลอดพิธี พระคณาจารย์เรืองวิทยาคมสายเขาอ้ออันเกรียงไกรผนึกพลัง ปลุกเสกอย่างเข้มขลังตลอด3 ชั่วโมงเต็มๆ
พระปิดตาหลวงพ่อเชยสอง วัดบางกระสอบสมุทรปราการ เป็นพระยุคแรก ๆ ที่ท่านสร้าง ผสมผงมวลสารเก่าของต้นตำรับวัดบางกระสอบสมุทรปราการ ปลุกเสกเดี่ยวโดดเด่นมากทำเมตตามหานิยม แคล้วคลาด สร้างประมาณปี 2,500 กว่า เป็นที่นิยมต้องการมากของคนในพื้นที่ เพราะผู้ที่บูชาพระปิดตาของท่าน ต่างประจักษ์ในพุทธคุณกันทั่วหน้าทำให้เล่าลือกันปากต่อปาก ใครมีก็หวงแหนเก็บเอาไว้ จึงทำให้พระไม่ค่อยออกมาหมุนเวียนในสนาม ส่วนมากตกทอดกันรุ่นต่อรุ่น